ตู้ control นะครับ ตู้ควบคุมการทำงานของมอเตอร์ brushless นะที่ชาลีทำขึ้นนะ มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะ พัดลมระบายความร้อนของของตู้ control นะ มันต้องใช้ไฟบ้านเลี้ยงนะครับ มันถึงจะทำงาน แต่ทีนี้ ชาลีบอกว่าตอนนี้นะครับชาลีนะครับ หันมาใช้ พัดลม เอ ซี ดี ซี brushless เอ ซี ดี ซี ใช่ไหมชาลี หมายความว่าใช้ได้ทั้งไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ไฟ ดี ซี โซลาร์เซลล์ อะไรเนี่ย ดี ซี ดี ซี นะเอาแบตน้อย แบตฝาเลสเช่นเดิมนะครับ แบตลิเธียมฝาเลส
สิบสองไม่หมุนเลย
ให้มา มีประโยชน์มากตกลง สิบสอง โวลต์ไม่หมุนนะครับ
ไม่หมุนไม่หมุนเพราะว่า
นี่สิบสอง ใช่ไหม
สอง
เออทีนี้จะเอา boost ครับ boost
หมุนมาประมาณห้าหกสิบโวลต์
boost ยกระดับไปสักเอาเอาไปเท่าไหร่ ห้าสิบโวลต์ดิ
มันก็ทันอยู่ที่สี่สิบแปดโวลต์
สมมติว่าไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วกันแดดมีแดดปุ๊บ ของระบบชาลีก็จะไม่เกิน เก้าสิบ โวลต์นะครับ ระบบมอเตอร์ของชาลีนะ
ลมแรงมาเนี่ย
ลมแรงดีนะครับเนี่ยมอเตอร์เอ้ยเออเนี่ย เอ่อพัดลม
อย่าพอมัน
มอเตอร์ brushless DC brushless fan นี่นะครับนี่เห็นไหม ทำงานตั้งแต่ เนี่ยเฮ้ยจะบอกว่าร้อยโวลต์เว้ย
ร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์
เออ
แต่ว่าแปดสิบโวลต์มันก็ทำงาน
แปดสิบโวลต์ก็ทำงานแต่รอบอาจจะ
ห้าสิบโวลต์ก็ทำงาน
อาจจะไม่เท่า สองร้อยใช่ไหมถ้าถ้าสองร้อยโวลต์ทำไง
ไม่อันนี้พันสองพันรอบอ่ะ
สองพันรอบอ่ะ
ใช่ เสียงมันจะดังหน่อย
เสียงเสียงเสียงดังหน่อยแต่ระบายความร้อนได้ดี
ใช่ลมมันออกมาดี
ลมออกมาดีนะ ไม่ตัดนิ้วที่ขาดเหมือนคราวที่แล้วอีก
โอ้ยเนี่ยตัดตัวนี้ไม่เลย
นี่ตู้ control นะเดี๋ยวจะไปถ่ายตู้ control ให้ดูแล้วมันต้องใช้พัดลมเนี่ยระบายความร้อนเนี่ย
ยังไม่ได้ติดตั้ง
เออทีนี้ถ้า บางบางคนเขาไม่เอาไฟไฟบ้านเข้าไม่มีไฟบ้านทีนี้พัดลมเราก็ไม่หมุนใช่ไหม
ใช้ ใช้โซลาร์เซลล์ตรงๆอย่างเงี้ยเลย
ทีนี้ แก้ปัญหาได้แล้ว
ได้แล้ว
ก็คือนี่เลยครับ พัดลมนี่นะครับ
เดี๋ยวเอาเอา
ดี ซี อะไรเนี่ยร้อยโวลต์ถึงสองร้อย
ถอด ถอดจากตรงนี้เลย
สองร้อยสี่สิบโวลต์ ห้าวัตต์ถึงหกวัตต์พี่ นะ เนี่ย สมมติว่าเอาไฟไฟบ้านนะ
เดี๋ยวเสียบไฟบ้านให้ดู
เออเสียบไฟบ้านให้ดูนะ คือคือไม่มีบวกไม่มีลบ
ใส่ไหนก็ได้
ใส่สลับสายไงก็ได้อ้าวเสียบไฟบ้านปั๊บ ว้าว โอ้รอบ
ไอ้มันไม่สายไฟลืมเลย
รอบจัดเลย
ฮะ
สายไฟ
สายเบอร์หก
เออ เอาบอกจะสายไปให้อ่ะ
อ๋อ
เออ
นี่พัดลมนะ
นี่ตัดสายให้ป๋าหน่อย สองเมตรสองเมตร
อ่ะเนี่ยหมุนหมุนเลยนะไฟบ้าน
สายสายเบอร์หก
ไฟบ้านก็หมุนนะครับนี่ไฟโซลาร์เซลล์ก็หมุนนี่ไฟแบตนะจำลองเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ อ่ะมีขายที่ Lazada ไหม
นี่นั่นแหละของลักษณะ
ของไอ้ของ Lazada เหรอ ใครสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์นะครับใน Lazada เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับ อ่ะโอเคนะเป็นพัดลมสองระบบ ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไปซื้อได้ใน Lazada นะครับ DC brushless fan นะครับทำงานถ้าเป็นทางการที่เขาเขียนไว้ก็คือ หนึ่งร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับห้าถึงหกวัตต์นะฮะ ทีนี้ก็จะแก้ปัญหาเรื่อง เอ่อตู้ control นะระบายความร้อนไม่ทันนะเพราะว่าไม่มีเพราะว่าไม่มีไฟบ้านได้เลยนะครับ
ไม่ตอนนี้โซลาร์เซลล์มา
อืม โซลาร์เซลล์มาแรงตัวเดียวก็ได้เลยนะตัวนี้ก็คือใช้โซลาร์เซลล์ไฟจากโซลาร์เซลล์ซึ่งเราจะต้องติดอยู่แล้วนะครับให้กับมอเตอร์หรือว่าปั๊มน้ำเรานะครับที่เป็นระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ อ่ะโอเคไปคลิกได้ที่ลิงก์นะครับ ซื้อได้เลยนะครับ พวกบรรดาในช่างทั้งหลายนะครับไปซื้อได้เลย ใน Lazada นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้เปิดดูนะครับ นี่ชาลีติดตั้งให้หมอจอดนะใช้งานจริงเลยนะ นี่นะพัดลมตัวนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเสียบไฟ บ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือว่าไฟจากโซลาร์เซลล์ มันก็หมุนนะครับ อ่าแปดสิบโวลต์มันก็หมุนนะเมื่อกี้อ่า อ่ะโอเค ก็แก้ปัญหาเรื่อง การระบายความร้อนของตู้ control นะ ได้ดีมากนะครับถึงว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟบ้านก็ตาม ด้วยพัดลมนะ DC brushless fan นะครับ